ก่อนทำไลฟ์ต้องรู้เรื่องนี้นะคะ จริงๆ คือหลายคนเห็นว่าตอนนี้คือทำไลฟ์ดีขึ้นสวยขึ้นพูดได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอยากจะบอกว่าสิ่งหนึ่งเลยที่คุณจะต้องรู้ก่อนที่คุณจะเริ่มทำไลฟ์ก็คือคุณจะออกมาไลฟ์เรื่องอะไร เรื่องที่คุณจะออกมาเป็นเรื่องที่คนอยากรู้หรือเปล่า อันนี้หลายคนจะติดนะคะ ก็แบบแล้วจะไลฟ์แล้วทำยังไงถึงจะมีคนดูอะไรเงี้ย ก็บางทีคุณจะคิดแต่ว่าคุณจะไลฟ์เรื่องที่คุณอยากพูด แต่คุณลืมคิดไปว่าไอสิ่งที่คุณอยากพูดอะคนดูเขาอยากรู้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะไปคิดถึงว่าต้องมีอุปกรณ์โน่นนี่นั่น ต้องมีไฟต้องจัดแสงต่างๆ คุณต้องกลับมาดูที่หัวข้อที่คุณจะไลฟ์ก่อน มันเป็นเรื่องที่เขาอยากรู้หรือเปล่า กลุ่มเป้าหมายของคุณ คนที่ตามคุณในเพจเขาอยากรู้ไหม ถ้าเขาอยากรู้คุณไลฟ์เลย ยังไงเขาก็ดูค่ะ แต่ถ้ามันไลฟ์จากที่เราอ่ะอยากจะบอก บางทีมันไม่ใช่เรื่องที่เขาอยากจะรู้ไง เขาก็จะไม่ดูคุณก็จะปัดหนีถูกไหม ส่วนเรื่องอื่นๆ พวกแบบ production ต่างๆ คุณค่อยมาขยับพัฒนาขึ้นก็ได้ หลังจากที่คุณเริ่มไลฟ์ไปแล้ว คุณเริ่มคล่อง คุณเริ่มแบบพูดได้แบบถนัดขึ้นดีขึ้นอะไรเงี้ย เริ่มไม่กลัวหน้ากล้องอะไรเงี้ย คุณค่อยออกมาขยับไปเรื่องแบบ production แบบนี้นะคะอ่ะเรื่องนี้ลองทำดูสำหรับคนที่อยากไลฟ์นะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ